อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเออ โอ้ โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีคีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแล้งแห่งแผ่นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเค็ดนามาเด้อ
กลับบ้านแล้ว โอ้บรรยากาศยามแลงเขาเขียวดีเลย เขียวดี
การช่วยเหลือพิเศษ
เฮ็ดไปนะเฮ้ย
ชมวิว
ทับกระเดียงน่ะมันอยากเกิดแค่นะ ให้เพิ่นว่า ท่านมันเสีย กระเดียง